มินแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ แฮนเซนกอดเสี่ยววาเอาไว้แน่นหลังจากนั้นไม่นานเขาก็รู้สึกว่าพลังที่ดูดพวกเขาเข้าไปนั้นหายไปแล้ว และพวกเขาก็ร่วงลงมาบนพื้น หลังจากที่วิสัยทัศน์ของเขากลับคืนมาแฮนเซนก็เห็นว่าตนเองยืนอยู่ในปราสาทที่พังทลาย ปราสาทนั้นถูกทำขึ้นมาจากหยกและโลหะ มาดูเหมือนกับว่าเขาขึ้นมาบนสวงสวรรค์ แต่ปราสาทนั้นพังทลายทั้งหมด มีรอยแยกที่กว้างราวกับหุบเขาอยู่ท่ามกลางปราสาท ส่วนมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นที่นี่นั้นแฮนเซนเองก็ไม่รู้ แฮนเซนนั้นยืนอยู่บนแผ่นจารึกสีทองแผ่นหนึ่ง มันมีสัญลักษณ์แปลกๆประสลักเอาไว้บนจารึกสีทอง แต่แฮนเซนไม่สามารถเข้าใจได้ว่ามันเป็นสัญลักษณ์อะไร ไม่ไกลจากแฮนเซนมีชายสวมชุดสีขาวยืนอยู่ เขายิ้มให้กับเสี่ยววาที่อยู่ในอ้อมแขนของแฮนเซน เสี่ยววาดูหวาดกลัวขึ้นมา แฮนเซนจึงกอดเสี่ยววาเอาไว้แน่น เขาลุกขึ้นมาจากพื้นและพูด ขอบคุณที่ช่วยฆ่าซีโนเจเนอิกตัวนั้น แต่ทำไมนายถึงพาพวกเรามาที่นี่ ชายคนนั้นไม่หันมามองแฮนเซนแม้แต่น้อย แต่เขายังคงมองแต่เสี่ยววาเท่านั้น ข้าต้องการศิษย์เพียงคนเดียว เด็กคนนี้ดูพอใช้ได้ ให้ข้ารับเขาเป็นศิษย์ ถ้านายจะต้องการรับลูกของฉันไปเป็นศิษย์ อย่างน้อยนายก็ควรจะบอกฉันก่อนว่านายเป็นใครและที่นี่คือที่ไหน แฮนเซนไม่ต้องการให้เสี่ยววารับใครเป็นอาจารย์ แต่ชายคนนี้น่ากลัวเกินไป ดังนั้นเขาจึงพูดตามน้ำไป ถ้าชายคนนั้นคิดจะใช้กำลังชิงตัวเสี่ยววาไป ไม่ว่าแฮนเซนจะเรียกความแข็งแกร่งของตนเองออกมามากแค่ไหน มันก็ไม่พอที่จะหยุดอีกฝ่ายได้ ในตอนนั้นเอง สายตาของชายคนนั้นก็หันมามองที่แฮนเซนแทน ข้าคือราชาของปราสาทนภา เจ้ามีเด็กที่วิเศษคนหนึ่ง ถ้าเขาติดตามข้า เขาจะกลายเป็นคนที่ทรงพลัง แม้แต่เจ้าก็ไม่อาจจะยังถึงได้
แฮนเซนไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับปราสาทนภามาก่อน แต่เมื่อดูจากความสามารถของชายคนนี้ มันก็คงเป็นกลุ่มที่ทรงพลังอย่างแน่นอน
ฉันดีใจที่คนทรงพลังอย่างนายต้องการจะรับลูกชายของฉันไปเป็นศิษย์ แต่ว่าเขายังเด็กอยู่ อย่างนั้นแล้วฉันหวังว่านายจะอนุญาตให้ฉันไปกับเขาด้วย
แฮนเซนพูด ชายคนนั้นส่ายหัว
เจ้าอ่อนแอเกินไป เจ้าเข้าไปในปราสาทนภาไม่ได้
ชายคนนั้นดูหงุดหงิดขึ้นมา เขายื่นมือออกไปคว้าตัวเสี่ยววา ทันใดนั้นแฮนเซนก็รู้สึกได้ว่าพลังมหาศาลที่พยายามจะดึงตัวเสี่ยววาไป แต่แฮนเซนก็กอดเสี่ยววาไว้แน่นทำให้เขาถูกดึงไปด้วย ชายคนนั้นดูเหมือนจะไม่สนใจกับความเป็นครอบครัวเลยแม้แต่น้อย เขาพยายามที่จะคว้าตัวเสี่ยววาออกจากแขนของแฮนเซน พ่อ เสี่ยววาตกใจ เขาพยายามที่จะปลดปล่อยแสงศักดิ์สิทธิ์ของเขาออกมา แต่มันก็ไม่สามารถเอาชนะพลังนั้นได้ เขายังคงถูกดึงไป ฮันเซนคำรามออกมาขณะที่ชกหมัดไปที่มือของชายคนนั้นตูม เมื่อหมัดของฮันเซนเข้าไปที่ฝ่ามือของชายคนนั้น ฝ่ามือของชายคนนั้นก็กลับไม่ได้มีความเสียหายอะไรเลย แต่แขนของเขาที่หักแทน เจ้าเป็นพ่อของเขา ดังนั้นข้าจะยกโทษให้สำหรับการกระทำของเจ้า แฮนเซนรวบรวมพลังทั้งหมดเอาไว้ที่ขาของตนเอง เขาสามารถดึงเซียววาถอยมาได้ครึ่งก้าว ตูม ทันใดนั้นก็มีแสงสีแดงส่องออกมาจากหลังของแฮนเซน มันกลายเป็นวังวนสีแดงที่ดูดเขาเข้าไปก่อนที่ชายคนนั้นจะคว้าตัวเซียววาไว้ได้ วังวนก็ดูดแฮนเซนและเซียววาเข้าไปแล้ว หลังจากนั้นมันก็หายวับไป บ้าเอ้ย เขาเป็นทายาทของแมวเก้าชีวิต สีหน้าของชายคนนั้นเปลี่ยนไปขณะที่กัดฟันของตนเอง ในสหพันธ์ดวงดาวกูชิงเฉิงฟันดาบของเธอเข้าใส่หัวของซีโร่ หลังจากนั้นก็มีแสงสีแดงส่องออกมาจากหลังของซีโร่อีกครั้ง ดาบของกูชิงเฉิงถูกหยุดเอาไว้ ในขณะที่มันแตะลำคอของซีโร่ แต่มันไม่ได้เฉือนผิวหนังของเธอ ในขณะที่แสงสีแดงส่องออกมาจากด้านหลังของซีโร่ มันก็มีร่างกายสองร่างปรากฏออกมา มันเป็นร่างของหานเซินและเสี่ยวหวา ซีเหยียนหลันและหลัวหรันดูมีความสุขทั้งคู่ร้องไห้ออกมาขณะที่วิ่งเข้าไปหาพวกเขา หลังจากที่การต่อสู้จบลงทุกคนก็แยกย้ายกลับบ้านเพื่อรักษาตัว แฮนเซนกังวลว่าคนจากปราสาทนภาอาจจะปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้ง แต่โชคดีที่มันไม่ได้เกิดขึ้น ตลอดหลายวันต่อมาทุกอย่างยังคงเงียบสนิทไม่มีเรื่องร้ายเกิดขึ้น แฮนเซนรู้สึกดีใจที่ได้กลับมาในสหพันธ์ดวงดาว แต่เขาก็ยังกังวลอยู่ รอยสักแมวเก้าชีวิตเป็นอะไรที่แปลกเกินไป มันทำให้แฮนเซนสามารถเดินทางระหว่างรอยสักได้ แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เขากังวล สิ่งที่เขากังวลก็คือพลังของแมวเก้าชีวิต เจ้าแมวตัวนั้นเองก็สามารถอัญเชิญแฮนเซนไปได้เช่นกัน ดังนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันคงจะเกิดขึ้นได้อีก ในตอนนี้แฮนเซนต้องการที่จะศึกษาเกี่ยวกับรอยสักแมวเก้าชีวิตเพิ่มเติม เขาและซีโร่ไม่สามารถควบคุมพลังของมันได้ เห็นได้ชัดเลยว่ามีอะไรบางอย่างที่กำลังกระตุ้นการทำงานของรอยสัก แต่แฮนเซนไม่สามารถหาข้อมูลอะไรเกี่ยวกับมันได้ ไม่นานหลังจากนั้นตระกูลหลัวก็ได้ติดต่อหลัวหรันมา หลัวไห่ถังนั้นต้องการจะให้หลัวหรันพาแฮนเซน หานเหยียนและเสี่ยวหวาไปพบเขา ถึงแม้หลัวไห่ถังจะไม่สามารถอธิบายเหตุผลเอาไว้ แต่หลัวหรันก็พอที่จะคาดเดาได้ พวกเขาประชุมกันในครอบครัวและสุดท้ายพวกเขาก็ตัดสินใจเดินทางไปที่ตระกูลหลัว แฮนเซนไม่ได้คาดคั้นอะไร ถ้าที่หลัวไห่ถังพูดเป็นความจริงหลัวไห่ถังก็เหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว ชายคนนั้นเป็นคนที่เลี้ยงดูแม่ของเขามา และถึงหลัวหรันจะไม่ได้พูดออกมาว่าอยากไปพบกับเขา แต่มันก็เห็นได้ชัดว่าเธอเองก็อยากไป นอกจากคนในตระกูลหานแล้วเขาก็พาเป่าเอ๋อไปด้วย นี่เขากำลังจะ หลัวหลานอดไม่ได้ที่จะถามฮันเซนเกี่ยวกับหลัวไห่ถังหลัวไห่ถังส่ายหัว นั่นคือสิ่งที่เขาบอก ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า สีหน้าของหลัวหรันดูเศร้าไป คนอย่างเขา แม่ไม่คิดว่าเขาจะโกหกเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ หวังว่าเขาจะไม่เป็นอะไร แฮนเซนถอนหายใจ เมื่อพวกเขาไปถึงตระกูลหลัว หลัวหลี่ก็มาต้อนรับพวกเขา ในที่สุดพวกคุณก็กลับมา หลัวหลี่พูดอย่างเศร้าสร้อย เขาเป็นยังไงบ้าง หลัวรันถาม ตามฉันมา เขากำลังรออยู่ หลัวหลี่ไม่ตอบ เพียงแค่พาพวกเธอไปยังสวนแห่งหนึ่ง เมื่อหลัวรันได้เห็นสภาพของหลัวไห่ถัง เธอก็อดที่จะน้ำตาไหลไม่ได้ เมื่อแฮนเซนเห็นหลัวไห่ถังเขาเองก็รู้สึกตกใจเช่นเดียวกัน ในตอนนี้หลัวไห่ถังเป็นแค่ชายที่ผอมแห้งราวกับหนังติดกระดูก ดวงตาของเขาจมลึกลงไปในเบ้าตา และผมของเขาก็เปลี่ยนสีขาว เขาดูเหมือนกับคนแก่ที่กำลังจะตาย มันไม่เหลือร่องรอยของเทพสังหารหลัวที่แฮนเซนรู้จักอยู่เลย มันยากที่จะจินตนาการได้ว่าร่างกายของหลัวไห่ถังกลายเป็นแบบนี้ ในเวลาไม่กี่ปี อย่าร้องไห้ให้ฉัน ฉันแค่อยากเห็นรอยยิ้มและความโกรธของเธอ หลัวไห่ถังลูบหัวของหลัวหลัน หลานดื้อรั้นเกินไป หลานขอโทษ หลัวหลันปฏิเสธที่จะเงยหน้าขึ้นมา เธอไม่อยากให้เขาเห็นว่าเธอร้องไห้ ถ้าเธอไม่ดื้อรั้น เธอก็คงไม่ใช่หลานของตา หลัวไห่ถังดูมีความสุข หลัวหลันยิ้มออกมาขณะที่ร้องไห้ เธอดึงหานอี้เฟยและหานเซินเข้าไปแนะนำกับหลัวไห่ถัง ดีจริงๆที่ได้เห็นพวกนายที่นี่ หลัวไห่ถังรับการคำนับของพวกเขาและยิ้มออกมา หลัวไห่ถังพูดต่อ ไหนๆพวกเราก็มาอยู่กันพร้อมหน้าแล้ว พวกเรามาทานอาหารเย็นด้วยกันเถอะ ฉันได้ให้คนจัดเตรียมข้าวห่อใบตองของโปรดของเธอเอาไว้แล้ว หลัวหลานอยากจะร้องไห้ออกมา เธอไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขานั้นจะสามารถจดจำเรื่องเล็กน้อยอย่างนั้นเอาไว้ได้ มื้ออาหารในวันนี้เป็นไปอย่างเรียบง่ายเหมือนกับมื้ออาหารของครอบครัวธรรมดาธรรมดา พวกเขาไม่ได้คุยอะไรกันมากนัก แต่พูดคุยกันเหมือนกับครอบครัวปกติทั่วๆไป เมื่อทานอาหารเสร็จหลัวไห่ถังก็บอกให้หลัวหลี่พาพวกเขาไปที่ห้อง แต่ก่อนที่พวกเขาจะกลับไปพักที่ห้องนั้น หลัวไห่ถังก็พูดกับฮันเซน มันไม่มีตระกูลหลัวอีกต่อไปแล้ว นายจะทำอะไรกับวิชาจำลองนภาก็แล้วแต่ แต่ถ้านายไม่ต้องการจริงๆ นายจะมอบมันให้กับชูรายกก็ได้ แฮนเซนหันกลับมามองหลัวไห่ถังด้วยความแปลกใจ ใบหน้าอันซูบผอมของเขาเผยรอยยิ้มออกมาให้เห็น เมื่อแฮนเซนเห็นอย่างนั้นมันก็ทำให้เขารู้สึกแย่ มันเห็นได้ชัดว่าหลัวไห่ถังกำลังจะตายในเร็วๆนี้ และแฮนเซนก็ไม่คิดว่าพวกเขาจะมีโอกาสได้พบกันหลังจากนี้อีก แฮนเซนหยุดคิดและมองไปที่พลังชีวิตของหลัวไห่ถัง เขาไม่ได้สนใจเกี่ยวกับความเป็นอยู่ของตระกูลหลัว แต่หลัวหรานและหลัวไห่ถังมีความสัมพันธ์ต่อกัน ซึ่งแฮนเซนไม่อยากจะเห็นแม่ของเขาเสียใจ สภาพร่างกายของหลัวไห่ถังนั้นยุ่งเหยิงเป็นอย่างมาก ร่างกายของเขาเป็นร่างกายของมนุษย์ แต่มันมีกระแสพลังของชูราปะปนอยู่ภายใน เมื่อมนุษย์ฝึกวิชาของชูรา มันก็ถือเป็นปาฏิหาริย์มากแล้วที่เขาอยู่ได้ถึงขนาดนี้ รัวไห่ถังไม่เหมือนกับซีโร่ที่มีเลือดของชูราอยู่ในตัว ซึ่งทำให้เธอสามารถใช้ชูราเชนได้โดยไม่ได้รับผลกระทบอะไร แฮนเซนรู้ว่าทุกครั้งที่หลัวไห่ถังใช้มันเขาก็จะได้รับความเจ็บปวดอย่างมาก หลัวหรี่บอกให้พวกเขากลับไปที่ห้องแต่ทันใดนั้น แฮนเซนก็เดินไปตรงหน้าหลัวไห่ถังและวางมือลงบนอกของเขา นายกำลังทำอะไร หลัวหรี่ตกใจ เธอกำลังรีบวิ่งเข้าไปหาเขา แต่หานอี้เฟยหยุดเขาเอาไว้ หานอี้เฟยพูดขึ้นมา ถ้าฮันเซนต้องการฆ่าเขา เธอก็หยุดเขาไม่ได้อยู่แล้ว หลัวลี่หยุดดิ้นรน เธอรู้ว่าหลัวไห่ถังกำลังจะตาย แต่ในตอนนี้แฮนเซนแข็งแกร่งกว่าหลัวไห่ถังในตอนที่ใช้ความสามารถได้เต็มที่เสียอีก ไม่เป็นอะไร หลัวไห่ถังพยักหน้าให้กับหลัวลี่หลังจากนั้นเขาก็พูดกับแฮนเซน แฮนเซน นายไม่จำเป็นต้องมากังวลกับเรื่องนี้ ฉันรู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น แฮนเซนไม่ได้พูดอะไร เขาใช้ออร่าศาสตร์ตงเซียนห่อหุ้มหลัวไห่ถังเอาไว้ หลังจากนั้นเขาก็ใช้คลื่นหยินหยางชกใส่หลัวไห่ถัง ปัญหาของหลัวไห่ถังก็คือ กระแสพลังของชูราไม่สามารถรวมเข้ากับร่างกายของเขาได้ ยิ่งเขาฝึกมากเท่าไหร่กระแสพลังของชูราก็แข็งแกร่งขึ้นมากเท่านั้น แล้วมันก็ทำให้ร่างกายของเขาเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่ใช่แค่ร่างกายของเขาอย่างเดียวเท่านั้นที่เสื่อมโทรม พลังชีวิตของเขาเองก็เช่นกัน ร่างกายของเขานั้นเสียหายเกินกว่าจะฟื้นฟูได้ แฮนเซนรู้วิชารักษาอยู่บ้าง แต่พวกมันไม่ได้ทรงพลังพอที่จะทำอะไรได้ ถึงแม้จิ้งจอกสีเงินจะมาอยู่ที่นี่มันก็ไม่มีหวังที่จะรักษาหลัวไห่ถังได้ในตอนนี้ แต่แฮนเซนไม่จำเป็นต้องรักษา เขาแค่จำเป็นต้องกำจัดกระแสพลังของชูราในร่างกายของหลัวไห่ถังออกไปก็พอ ถ้าไม่มีกระแสพลังนั้น หลัวไห่ถังก็จะสามารถรักษาตนเองได้ง่ายขึ้น และเหตุการณ์แบบนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นอีก แต่หลัวไห่ถังฝึกวิชาของชูรามาเป็นเวลายาวนาน กระแสพลังของชูรานั้นรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของเนื้อหนังและเซลล์ทุกเซลล์ของเขา มันไม่สำคัญว่าพลังรักษาจะสุดยอดแค่ไหน เพราะยังไงมันก็เป็นเรื่องยากที่จะกำจัดพลังชูราออกไปได้โดยไม่ทำร้ายร่างกายของเขา แต่สำหรับฮันเซนเรื่องนี้ไม่ถือว่าเป็นไปไม่ได้ นั่นเป็นเพราะศาสตร์ตงเซียนสามารถสังเกตโครงสร้างในร่างกาย ทำให้เขาสามารถที่จะทำลายห่วงโซ่กระแสพลังของชูราในตัวหลัวไห่ถังได้ แฮนเซนก็แค่ต้องหาห่วงโซ่ที่ถูกต้องและทำลายมันซะ แบบนั้นเขาก็จะสามารถกำจัดพลังชูราออกไปได้โดยไม่ทำลายหลัวไห่ถัง แต่นั่นหมายความว่าทุกอย่างที่เขาฝึกฝนมาตลอดหลายปีก็จะสูญเปล่าและหลัวไห่ถังก็จะไม่แข็งแกร่งอย่างเมื่อก่อนอีก ฮันเซนใช้พลังศาสตร์ตงเซียนเล็กน้อยเข้าไปในร่างกายของรัวไหถัง หลังจากนั้นเขาก็ทำลายห่วงโซ่กระแสพลังของชูราไปทีละนิด ทุกครั้งที่ห่วงโซ่กระแสพลังของชูราถูกทำลาย รัวไหถังก็รู้สึกดีขึ้น รัวหรานและรัวดีดูดีใจขึ้นมา ฮันเซนสามารถกำจัดมันได้เพียงแค่ทีละนิดทีละนิด ไม่อย่างนั้นเขาจะทำร้ายร่างกายของรัวไหถังไปด้วย ด้วยเหตุนั้นการรักษาของเขาจึงเป็นไปอย่างช้าๆ หลังจากผ่านไปหลายชั่วโมงเขาก็รักษาไปได้ครึ่งทาง แฮนเซนรู้สึกนับถือความพยายามในการฝึกวิชาของชูราของรัวไหถัง มันเห็นได้ชัดว่าเขาใช้ความพยายามอย่างมาก ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าตกใจ เขาสามารถอดทนต่อความเจ็บปวดในการฝึกจนมาถึงขั้นนี้ได้ รัวหรานและหานอี้เฟยรอคอยอย่างอดทนขณะที่จีเหยียนหลันนั้นพาเป่าเอ๋อและเซียววาไปพักผ่อน แต่เป่าเอ๋อไม่ได้รู้สึกเหนื่อยอะไร เธอจึงเลือกที่จะมองดูหานเซินต่อ แต่เซียววายังเด็ก ดังนั้นจีเหยียนหลันจึงพาเขากลับไปที่ห้อง หลังจากนั้นจีเหยียนหลันก็ส่งเขาเข้านอน แล้วเธอจึงกลับมาดูหานเซินและหลัวไหถัง ในขณะที่เซียววากำลังหลับอยู่นั้นเขาก็รู้สึกคันๆที่ใบหน้า และเมื่อเขาลืมตาขึ้นมา เขาก็เห็นอสูรสีแดงที่ดูเหมือนกับทั้งแมวและจิ้งจอกตรงหน้าเขา มันกำลังยิ้มให้เขา จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ